สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน Panda Tattoo เด้อ มื้อนี้ลูกค้าก็จะมาสักนกกับปลาคาร์ฟ ซึ่งลูกค้าเลือกแบบมาเอง ลายนี้ช่างจะแบ่งสักเดินเส้นสองรอบ เมื่อเราแล่นเส้นอยู่หน้าเอิกแล้วแล้วก็มาต่อที่กล้ามแขนเนาะ เมื่อเวลาผ่านไปลายก็สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อย มีแต่ว่ามันตกเกล็ดมาจะมาต่อเติมอีก และมาต่อรอบที่สองงานปัดเงา เราก็จะเอาที่กล้ามแขนไปก่อน จะใส่ยาชาไป ตัวนี้ช่างจะมาร์กยาชาปะไว้ห้าสิบนาทีหรือว่าชั่วโมงหนึ่งเนาะ เพราะว่าให้ยาชามันซึมเข้าดี สักมาลูกค้าจึงบ่เจ็บ และเราจะทาให้ทั่วบ่อนที่ว่าบริเวณเราหมายปะไว้ เมื่อเวลาผ่านไปหกเจ็ดชั่วโมงเนาะ ลายก็สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อย ตัวนี้เป็นงานขาวดำและแบ็กกราวด์ปัดเงาอ้อมขอบ ลูกค้าว่ามักแบบนี้เนาะ ช่างก็จัดให้แบบนี้ เพราะว่าสไตล์แบบขี้เฟื่อเนาะ ลูกค้าว่า ลูกค้าคนนี้เป็นคนจีน ช่างก็ฟังบ่เข้าใจภาษาจีน มีแต่ลูกค้าเอาแบบมาให้ช่างเบิ่ง ช่างก็จัดตามแบบของลูกค้ามัก จั่งใดก็ขอฝากผลงานของช่างพรแหน่เด้อ ช่างอยู่หลวงน้ำทา บ้านอุดมศิลป์ Phone Panda Tattoo.